ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยเฮ้ยไม่ใช่ละเหี้ยชิบหาย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่กับ เกม <laughs> ลืมชื่อช่องตัวเองเฉยเลยเกมวูฟคนเดิมเพิ่มเติมคือเกมวูฟนะฮะผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะฮะอยู่ใน part ที่ 17 แล้วนะครับผมหลังจากห่างหายกันไปนิดนึง นะก็วันนี้ก็มาคนเดียวเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อนั่นเองนะครับ กูก็กล้าชมตัวเองเลยเนาะโอเคฮะผมต่อจาก part ที่แล้วหลังจากที่ ผมได้ไปจัดการบอสน้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับผมจะมาทำการอัญเชิญบอสแมงมุมดีปะวะ ฆ่าบอสแมงมุมเลยดีปะเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าบอสแมงมุมโหดหรือไม่โหดไง แต่ที่รู้ๆก็คือ เอาเลยดีวะเราต้องไปหาหัวใจมาอีกหนึ่งหัวใจครับ ซึ่งการที่จะหาหัวใจได้นั้นเราต้องไปลงเหมืองเพื่อหาแมงมุมฮะ ไม่ใช่แมงมุมธรรมดานะไอแมงมุมพวก mini boss อะไรพวกนี้ฮะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนแล้วกัน นะจ๊ะเก็บของกันก่อนแหละ โอเคตอนนี้เราก็จัดของเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนะฮะ ผมว่าผมจะทำการ enchant pickaxe ก่อนวะ <laughs> ผมต้องการทำการ enchant pickaxe ก่อนซึ่งเราต้องการ lapis อยู่นี่จ้า โอเคเดี๋ยวดูก่อนขอ fortune 3ได้ปะล่ะ unbreaking ฮะ โอ้ ไป เฮ้ยได้ fortune 3แล้วดีกว่าไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเลเวลเราเหลือเท่าไหร่อ่ะ30เอ๊ะ30เหรอ ได้ fortune ไหมไม่ใช่รู power เอามาเพื่อ unbreaking มันไม่มีของที่ผมต้องการไม่เอาหรอกไปเอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราจะไปหาถ้ำกัน เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะไปหาถ้ำยังไงไม่เอา torch ไว้ชิบหาย <laughs> โอ๊ยตาเท่าเอ๋ยลืม torch ได้ไงเดี๋ยวจำได้ว่าถ้าเอาถ่านมาเก็บไว้ในนี้ stick ด้วย โรงเหมืองไม่เอา torch ไปนี่คือความอัปรีของเราเลยนะฮะเนี่ย โอเคเราจะไปหาถ้ำกันแล้วนะครับ ค่ำเปล่าวะถ้าค่ำผมไม่อยากไปเท่าไหร่ ขี้เกียจไปเจอกับหมาป่า ว้าว บอส2ตัวเลยเหรอวะเนี่ยเย็ดเคเอ็ด อ๋อโอเคตกใจหมด บอส2ตัวมันมอง NPC ข้างบนเลยแน่ๆบอส2ตัวนี้มันมอง NPC ด้านบนแน่ๆเดี๋ยวเราไม่สน เรามาเก็บไอ้ตัวนี้ก่อน ไม่ต้องยุ่ง ฉันจะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าวิ่งหนีกูดิวิ่งเร็วยังโอ้โหกูกระเด็นนี่ไม่ต้องเสกไอสัตว์ไม่ต้องเสก พวกมึงยิงกูทำไมเนี่ยกูทำอะไรให้พวกมึงเนี่ยอ่ะตายตายอ่ะตายเยี่ยม เคลียร์บอสก่อนเลยปั๊บปั๊บโอ้เหี้ยเหี้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดพับพับพับ เอามันไม่ตายอ่ะแต่กูตายแทนอ่ะคืออะไรอ่ะ โอเคลืมพูดเลย คือ พอกูพูดว่าโอเคเท่านั้นแหละ ไม่ต้องเด้ง Google กูไม่ต้องการมึงแล้ว แล้วเวลาผมไม่ได้อัดคลิปนะเว้ยมันแปลกตรงนี้แหละ คือเวลาที่ผมไม่ได้อัดคลิปเนี้ย รู้ป่ะเกิดอะไรขึ้น ไอสัตว์เวลากูเรียก Google โอเค Google โอ้โหไม่ขึ้นชิบหอย แล้วคือเวลากูไม่ได้เรียกนี่มันขึ้นดีจังเลยอะไรของมึงวะ Google เนี่ย โอ้โหสุดยอดแห่งความเวอร์ เพชรเพชรเพื่อเพชรมึงอย่าง้างอย่าง้างไอสัตว์กูจะแตก จะเอ๋ โอเคตรงนี้เคลียร์ ต้นอู้เยอะอะไรวะนั่นอะว่าทำไมบอสเยอะจังเลยผมไม่ได้ขึ้นมานานหรือเปล่าทำไมบอสแบบเยอะ บอสเหมือนจะตัวเฮียอะไรเนี่ยอ๋อ skeleton ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องวิ่งมาหาฉันไม่ได้รักเธอแล้วอยากบอกให้มึงได้รู้ว่ากูไม่อุ้ยหวัดดีซอมบี้เฮ้ยเดี๋ยว มึงอีกแล้วเหรอไม่ชอบมึงเลยโอ้ยเหี้ยเดี๋ยว อีเด็กเหี้ยอย่ามึงอย่าไอสัตว์ถือดาบซะด้วย ล่าสุด ดาบอะไรวะ โอ้โห knockback ไอสัตว์อย่านะอย่านะเดี๋ยวเราถือตัวนี้ดีกว่า knockback ทิ้งไปเลยโห เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เชี่ยเกือบแตกโธ่ แหมชอบชี้เผลอนะเราเนี่ยตุยตูดกันฮะ เถยหมดยังกูจะไปหาเมืองกูไม่ได้อะไรแล้ว เต๋ ว้าวใหญ่จังเลย ใหญ่มากๆเลย แต่คือโอ้มันมีลงไปอีกเว้ย เดี๋ยวผมว่าผมลืมอะไรหรือเปล่า อ้าวไอสัตว์กูลืมตัดไม้ เหี้ย โอ้โห หลงมาตั้งนานกูลืมตัดไม้ ขุดไม้หน่อยครับ ขอไม้หน่อยครับอ๋อ มันต้องแบบนี้เซ เฮ้ยมนุษย์หมาป่า เมียมันเอาแล้วมันจะข้ามแล้วมนุษย์หมาป่ามันไม่แพ้ มัน มาทำไมมึงมาทำไม มาทำ ไม่ต้องลงเหมืองกูก็ได้ป่ะ โอ้โหมันน่ารักเกินไปแม่งลงเหมือง ไปทางนี้ดีกว่าเหรอ กูบอกไว้เลยนะ กูบอกเลยถ้ากูจบซีซั่นเนี้ยกูจะไม่แตะต้องพวกมึงอีก กูจะไม่แตะต้องพวกมึงอีกเดี๋ยวหาเหมืองก่อน จำได้ว่าต้องมี ravine อยู่แถวนี้ ravine จ้าอยู่ไหนเอ่ย ravine อยู่แถวแถวทะเลทรายถ้าจำไม่ผิดนะ แล้ว ravine ผมอยู่ไหนวะทุกคนเฮ้ย creeper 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 จ๋าพี่มาหาแล้ว creeper จ๋าอ๋อคิดถึงเลยอ๋อโหไม่ได้เจอกันนานขอตีมึงทีนึงวัดดีสองตัวแล้วเปล่าพี่เอ้าใครตี คนเมียว่าตายจักเทียเว้ย ตายซะนั่นแหละ แต่ประเด็นคือ มาทำไมไอ้เปิดนะแล้วหนวลน้อง โอเคได้ gunpowder มา3อันอยู่โอ้โถนึกว่าจะไม่มีเลย เกือบไอสัตว์ เราจะไปหา ravine โอ้ creeper อีก2ตัวข้างหน้าเอา creeper ผมเอาหมดอ่ะขอแค่เป็น creeper ไม่ใช่มึงซอมบี้ไม่เอาเอา creeper นั่นแหละลูก อีกตัวนึงอยู่ไหนลูกอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นไม่ทำไมเกมผมแหลกๆวะ ไม่ต้องระเบิดไม่น่ารัก creeper ไม่น่ารักหรือเปล่า <laughs> เมียว หวัดดีจ้าสัก เมียมันตีเหี้ยวะ เราเจอ ravine แล้วโดดเลยฟิว ปิ๊บ ปิ๊บอันแน่ อันนี้ไม่อันแน่หรอก อันนี้เกือบฮันแน่เกือบร่วงแล้วกู <laughs> เดี๋ยวผมขอยืนตรงนี้ก่อนกูขอยืนชิดในก่อน ไอสัตว์ ไม่มีตัวอะไรมาแดกหัวกูนะขอร้องอย่า ไม่ต้อง ลืม add บล็อกอีกแล้ว บล็อกไหนที่มันขุดช้านี่คือไม่ต้องสืบเลยครับผมลืม add บล็อก ผมลืม add บล็อกมาโถเอ๋ยไม่น่าเลยกู อย่ามัวเสียเวลา สวัสดีฮะแถวนี้มีแบบ เกือบล่วงแล้ว <laughs> เกือบล่วงแล้วฮะไม่เอานะกูกด shift ไปก่อนเลยแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยสบายใจและหายห่วงของเรา เราจะกด shift เพื่อความปลอดภัย ไอชิปหายเกือบล่วงอ่ะ ว่าอยู่อะไรมันทำแม่งทำแม่งวะ โอเคขุดไปฮะ เอาไว้ก่อนแล้วกันเรื่องเหล็กเอาไว้ก่อนเอาเรื่องของก่อนกูต้องการทรายกูไม่ต้องการไม่ใช่กูต้องการ monster มันอยู่ไหนวะ แล้วกูขุดมาไหนเนี่ยไม่เอา เอาของเต็มเหรอ ผมว่าหนังเราเยอะละเราไม่เอาหรอก ทรายไม่เอาแค่นี้แหละครับหลักๆกูจะไปไหนนะ เอาไว้แล้ววิ่งฟิวหวัดดีมีแมงมุมเปล่า แมงมุมบอสอะแมงมุม mini boss อะอยู่ไหนอะ ตาเอ มองหน้าพ่อเธอหรือตายซะ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ตกใจ ไอ้พ่ออุ้ยอันนี้ไม่ตกใจหรอกชัดเลยไอ้เหี้ยลาวา ขอเหล็กหน่อยนะครับ ผมต้องการ this is our iron yes iron เฮ้ยเหมือนข้างบนจะมี monster ป่ะ ฟิว เดี๋ยวโดดไม่ทับอ๋อ monster จริงๆด้วยแต่เป็นค้างคาว ค้างคาวนี่มันไม่หวานเลยเนาะเพราะมันเป็นอาหารคาว กูเล่นอะไรของกูเนี่ย What the NPC กูอะไรผ่านหน้ากูไปวะ นี่แน่ NPC เราเทมเจ้าแล้วนะ What นั่นแน่ ฮันแน่ ไม่มีบอสเลยเหรอวะ บอส it a boss ปิดน้ำไปเถอะ แล้วกูจะขึ้นมายังไงวะอ่ะลงไปก่อน ค่อยว่ากันเรื่องขึ้น เรื่องขึ้นไม่ยาก แต่เรื่องลงยากจัด หวัดดี มีแมงมุมไหมฮะ พอดีว่าผมต้องการแมงมุมทอดตั๊กแตน มันมีด้วยเหรอวะแมงมุมทอดตั๊กแตน ไม่มีหรอก แต่ผมคิดไปอ้าวตกใจไอ้สัตว์ มึงใครเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องตามกูก็ได้บาย เมียมัน นั่นน่ะค้างคาว มันตามผมเหรอวะ เออ ตามมาไอสัตว์เดี๋ยวพาไปลงลาวาแม่งเลย ตามกูเก่งชิบหายเลย ไปไปมาตามมานี่ตามมาตามมา ตามพี่มาเนาะ ไม่ใช่มึงดิ เออ นี่แน่ตายลอยลอยลอยตะลิ้วติ้วไปเลยมึง หาเรื่องผิดคนซะแล้ว ตกใจตาอะไรว่าอยู่ ตาค้างคาว โธ่ น้อง ตัวน้องเป็นสาวป.4มึงขึ้นมาได้ไงวะ <gasps> มึงขึ้นมาได้อย่างไรเนี่ย เจ้าขึ้นมาได้อย่างไร แม่ไม่รู้เลยว่ามึงขึ้นมายังไงเนี่ยฮะ หวัดดีอ๋อตรงนี้เรายังไม่มาว้ายตกใจไอ้สัตว์ มึงจะว้าเพื่อ ไอ้สัตว์ มึงเป็นคนดีๆได้ปะ เป็นคนแบบน่ารักน่ารักสุภาพสุภาพรู้จักคำว่า is สุภาพบัว สรุปนะครับทุกคน ไม่มี monster ที่ผมต้องการ มึงตามกูขึ้นมาอย่างเร็วเลย อ่ะทุกคน ล่าสุดครับ โดนมังกรตบตายอีกแล้ว มังกรมันยืนซ้อนกันเยอะมาก ผมไม่ได้ถ่ายไว้อะขอโทษด้วยนะครับ คือแม่งมังกรยืนซ้อนกันเยอะมาก ชุดเกราะกูพังหมดเลย แล้วก็คือผมใช้นั่นหมดแล้วด้วย ไอ้อะไรนะมันชื่ออะไรนะ โทเทมอะเออ ผมใช้ทิ้งหมดแล้ว แม่งเอ้ยมังกรตัวเดียวแท้ๆมันนึกว่าตัวเดียวทีแรกอ๋อไม่ใช่ฮะแม่งเป็นขบวนการเลยชิบหายรองเท้า ทอนเอามา เอาทอนมาก็ได้ เฮ้ย โอ้โห ไม่ต้องแล้วมั้ง กูได้ละ ได้ของมาดีเลยอะ เออ ของคือดีเลย เยี่ยม นี่แหละที่กูต้องการ แล้วก็มันไม่มี unbreaking ใช่ปะวะ มีปะ ไม่มี unbreaking วะทุกคน ก็ต้องใช้ unbreaking อยู่ดี อ่ะ มี unbreaking ไหม ไม่มี โอเค ไม่เป็นไร ผมไม่เถอเอาเป็นว่าเอาไปเก็บก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมมันทีเดียว เดี๋ยวผมไปตามหาไอ้นี่ต่อก่อนดีกว่าครับทุกคน ผมต้องไปตามหา แร่ ใช่ ผมต้องไปตามหาแร่ต่อ ส่วนพวกนี้ทิ้งไปก่อน เราไม่เอาไปด้วยหรอก เกะกะลกหูลกลูกตา เยอะเกิน ก็เรามาถึงเลวีแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แน่นอน ผมว่าทำนี้ต้องมีแมงมุมเว้ย ผมเชื่อว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเลวิทโชคดีกูมี Faster Feeling ไอ้สัตว์เอ้ย มึงอีกแล้ว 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 มึงอีกแล้วนะ มึงอีกแล้วนะ โอ้โห skeleton อย่างเยอะเลย แสดงว่าตรงนี้มันต้องมี แน่นอน power 2ไม่เงี้ย อะไรมึงอะไร อ่ะให้ตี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  โถ่เอ้ยไป เรามี Flutter Feeling ไม่งั้นกูตายแต่ตะเกียช็อตตะเกียคือยังไงก็ตายอยู่แล้ว เออ ไอ้เหี้ยโดดมาแล้วล่มไม่กลาง <laughs> เดี๋ยวทางนี้ไปได้ฮะ เออโอ้ว้าว มันต้องเป็นเหมืองที่ใหญ่แน่ๆเลย ผมเชื่อว้าว อะไรอ่ะ เฮ้ย เราเคยมาด้วยเหรอ ทำไมมันเป็นบล็อก drop ไม่ใช่มึง กูบอกแล้วกูต้องการไอ้ตัวนั้นนะแมงมุมตัวนั้นไม่ใช่มึง ทุกคน ผมเจอรัง แต่กูไม่เห็นมัน เฮ้ย ผมเจอรังมันจริงๆนะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ในนี้เปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน ลองดูก่อน ขอให้มีเถอะ อุ้ยเหี้ย เอ้า อะไรอ่ะ อยู่ๆก็ตาย โอ้ย มึงไม่เอา โอ้ยเหี้ย มันมาเยอะกันมากเลย เฮ้ย ผมว่าแถวนี้มีโอกาสเจอว่ะ เฮ้ย แถวนี้มีโอกาสเจอว่ะทุกคน เฮ้ย มันต้องมาดิวะ เฮ้ย มันต้องมีแล้ววะ เออ มันต้องมา โอ้โห เดี๋ยว ไอ้เขียวนี้มันใช่เหรอ แมงมุมพันธุ์ไหนอะเรา <laughs> ผิดพันธุ์หรือเปล่า เราผิดพันธุ์แล้ว เราผิดพันธุ์แล้ว แมงมุมตัวเนี้ย ไม่ใช่พันธุ์นี้ อุ้ย เช็ด เช็ด โว้ลิเช็ด แต่เสียใจด้วย มันขุดไม่ออก มันต้องใช้ ดาบธรรมดาในการตีพวกนี้ ดาบไอ้นี่ผมไม่ นั่นแน่ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ผมเจอไอ้ตัวจิ๋วจี๊ด ไข่พวกมันนี่แหละ ตาย เหี้ย เจอแล้ว นี่ไง ครบแล้ว 4 อัน แต่ขอค่าหน่อยแล้วกัน เออ สปอนมึงมา เอาตีกูไป เอาตี ตี ตีไปตายซะมึงอะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอ้ ตรงนี้มีอีก ตรงนี้มีอีก อ๋อ ไม่ใช่ ไอ้สัตว์ อ๋อ ตกใจ ตกทำไมเนี่ย โอเค เราได้หัวใจเราครบแล้ว เดี๋ยวไปอัญเชิญแมงมุมดีกว่า แต่ว่าการอัญเชิญแมงมุมเราก็ต้องเตรียมโทเทมไปเยอะมากเลย จริงๆ เดี๋ยวผมทำให้ดู แต่ก่อนอื่นขอเนี่ยสำรวจแถวนี้นิดนึง เพราะมันใหญ่มาก อ่ะ ช่างแม่ง ผมว่าไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไม่น่าจะมีแล้วมั้งครับ น่าจะนะ ไม่รู้ว่ามีไหมนะ ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็ไม่ได้สำรวจเต็มที่ด้วย ผมวิ่งมาเจอตรงนี้ผมก็ตีใจแทบแตกแล้ว เออกรีดแตก โอ้ย แต่ว่ามันใหญ่จริงนะเว้ย ดูดิ โคตรใหญ่ ไปสำรวจนิดนึงก็ได้ วิ่งสำรวจเลยไป เผื่อเจออะไรแบบน่าสนใจ มีแต่ skeleton เห็นเหรอ เออ อะไรมึง เอ้า แล้วกูถือ pickaxe ทำไมเนี่ย ตาย <laughs> ไอ้บ้า ใครพาถือ steel เอ้ย ไม่ใช่ ใครพาถือ pickaxe อันนี้มีอะไรอะ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย แล้วกูเฮ้ยทำไม กูจะเฮ้ยทำไมเมื่อกี้ กูงงตัวเอง สวัสดีฮะ อ๋อ มีเพชรฮะ กูโคตรดีใจดีไหมเนี่ย มีเพชรเนี่ย เฮ้ย แต่ก่อนผมไม่โคตรดีใจเลยนะเว้ย ที่มีเพชรอะ คือแบบ โอ้โห เพชร โอ้ เพชร เดี๋ยวนี้ล่ะ อ๋อ เพชรก็เพชรเถอะ ไอสัตว์ เดี๋ยวนี้กูต้องการของดีกว่านี้ ไป เรากลับบ้านกันดีกว่า วิธีวาร์ป กลับมา เอ๊ะ ทำไมกูยังไม่วาร์ปวะ โอเค วาร์ปช้านิดนึง สงสัยกำลังคิดอยู่ว่ากูจะวาร์ปไปไหน ทำไมเรายังไม่วาร์ป โอเค ได้ของมาแล้ว โอเค อันดับต่อไปนะครับ ในการที่จะฆ่าแมงมุมตัวบอสได้ เราต้องเตรียมตัวนี้มา แต่ว่า อ่ะ โอเค ครบแล้ว แล้วก็ใหญ่ โอเค ครบ วิธี craft นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ วิธี craft ก็คือเอาหัวใจมาวางไว้แบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ ใยแมงมุม5กันอย่างนี้นะครับ พาดไว้ โอเค หยิบมา โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่ spawn ต่อสู้กันเลยแล้วกัน ด้านบนไหม ตอนนี้กลางคืนกลางวันเนี่ย ถ้ากลางวันผมจะยังไม่เอาไป อ๋อ กลางวัน กลางวันอยู่ กลางวันอยู่ ไม่ใช่ดิ ถ้ากลางคืนผมจะยังไม่ไป เพราะผม รู้สึกว่ามันแบบ มันไม่โอเคหรอก ถ้าต่อสู้กันตอนนี้ ถ้าต่อสู้กันตอนนี้ผมว่าผมไม่โอเค เพราะว่ามัน ไอ้เหี้ยมนุษย์หมาป่าแหละ ประเด็นน่ะ มันไม่ได้ติดที่ตัวไหนหรอก มันติดที่มนุษย์หมาป่า โอเค เดี๋ยวเราใส่โทเทมไว้ก่อนเลย การตายไว้ก่อน ประกันภัยชีวิตกู ไปเรา เตรียมการต่อสู้กับแมงมุมเลย แล้วก็จบคลิป โอเค ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวหรือเปล่า แต่ว่าภารกิจเราสำเร็จเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ย ผมนึกว่าจะเป็นชั่วโมงในการตามหาโถ เจอเร็วกว่าที่คิดอยู่ มา ในเมื่อมันยังกลางวันอยู่ แต่ฝนก็ตกนะทุกคน ต้องสู้ใช่ป่ะ สู้ท่ามกลางสายฝนใช่ป่ะ ฝนกันหนำตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ เอามาตรงนี้ได้ เอานะ ฟุบ เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว กูจำมอนไม่ได้ นี่เดี๋ยวนะ กู add-on กู bug แล้วแหละ <laughs> add-on กู bug ปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแก้ไขแป๊บนึงนะครับ add-on อาจจะ bug ทุกคนผมไปเช็คมาแล้ว add-on ไม่ได้ bug นะครับ แต่ว่าที่มัน bug ก็คือ ตัว item มันไม่ใช่ item นี้ครับผม ตอนนี้ผมไปแก้มาแล้ว ไป หยิบตัวนี้มาเลย item นี้มา เฮียมันจะค่ำนะเว้ย เอาไงดีอะ ผมต้องไล่เคลียร์หมาป่าทิ้งก่อนเลยฮะ อันดับแรก ต้องไล่เคลียร์มนุษย์หมาป่าทิ้งก่อนเลย เพราะว่าถ้ามันอยู่ในตอนค่ำแล้วพวกมนุษย์หมาป่ามันกลายพันธุ์แล้วอันตรายกับเราเอง มันจะเป็นอันตราย อ่ะ ตายซะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอีกแล้ว ไม่เอามึงดีเราไม่ต้องเป็นมึงตลอดอ่ะมังกรอีบ้าเอ้ยเสียโทเทมไปหนึ่งอันเลย โอ้ไม่น่ารักอีกแล้วมังกร เราต้องลงไปนอนก่อนฮะ <laughs> มันค่ำอ่ะทุกคน ไม่ใช่หรอก โอเค เดี๋ยวเราไปนอนกันแล้วกัน มาทุกคน เราถึงเวลาเปิดศึกกับไอ้บอสแมงมุมตัวนี้แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปปก ทำปกคลิปได้ปะล่ะ สักครู่นะ ขออนุญาตถ่าย แล้วไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยถ่ายแล้วกัน มันไม่ยากหรอก โอเค มา จะเกิดแล้ว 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 ดูนะ ปุ๊บ นี่คือบอสแมงมุมให้ทุกคน แล้วมันก็สามารถเสกลูกสมุนมาได้ฮะ ซึ่ง โอ้โหเหี้ยถึกอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ผมนึกว่าจะ โอ้โห เฮ้ย ดาบ damage 70อะมึง โอเค เราจะยังไม่แบบรีบ เราจะยังไม่รีบ เราจะค่อยๆเล่นกับพวกมันไปเรื่อยๆ ก็มาดิ ก็มาดิ ตีกูดิ ตีกูไปดิ อะไร อะไรจะเอา แล้วมัน drop ธนูด้วยเหรอ โอ้มาดิ เราจะรีบ ยังไม่รีบ ยังไม่รีบ ไม่รีบ ไม่รีบ พอดีผมไม่รีบ ผมไม่รีบ ผมไม่รีบ แต่ว่ากูจะตายแล้วนะ เอาจริงปะเนี่ย โห เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึง โอ้โห ตายฮะ ตาย กูโทเทมกูเหรอโอ้โห โอ้โห ยังเยอะเลย โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย อ่ะ ตัวเด็กเล็กแดงก็แตกไปฮะ เรียบร้อย บอสตายเรียบร้อย ทุกคน ได้อะไรมันมาบ้างวะนั่นอ่ะ อ่ะ เก็บมา เราได้อะไรมา 3หัวใจ เอามาเพื่อ <laughs> เอามาเพื่อ 3หัวใจนี่เอามาเพื่อ โอเคครับผม เราก็จัดการบอสแมงมุมไปได้ด้วยดี คือโคตรง่ายใช่ป่ะ โคตรง่าย แต่ว่าถ้ามันไม่มีดาบตัวนี้ผมก็บอกคำเดียวว่าโคตรยาก <laughs> โคตรยาก เอ้ย เหี้ย เหี้ย แม่งเอ้ย มันมาอีกแล้ว ไอ้ชิบอย โอเค ไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับบอสแมงมุมเรา ตอนนี้ก็เหลือแค่ Wither Skeleton ใช่ part ต่อไปเราจะเป็น part จบแล้วนะครับผม คือ Wither Skeleton เท่านั้นเอง ตัวสุดท้ายแล้วสำหรับผม หรือเปล่าวะ ใช่ Wither Skeleton ตัวสุดท้าย ใช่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 แหละ ใช่แหละ Wither Skeleton ตัวสุดท้าย เราจะเป็นตัวสุดท้ายของเรา โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็ใครที่ โอ้ย ชอบสื่อตอนที่จะปิดคลิปตลอด ใครที่ชอบกดไลค์นะครับ <laughs> ใครที่ชอบกดไลค์ กูเป็นอะไร ใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตกราบลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีน้องเหมียว